เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆบรรยากาศดีๆนะผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกอยู่นะครับที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย แปลงนี้ขายเพียง 850,000 บาทเท่านั้นเองเจ้าของขายถูกมากเลยครับ 850,000 บาท นะครับบ้านพร้อมที่ดิน ตัวบ้านมี1ห้องนอนนะครับ1ห้องน้ำ มีโรงครัวโรงจอดรถด้านนอกเลยนะครับไม่เล็กนะครับ เนื้อที่ใช้สอย กว้างขวางทีเดียวครับพื้นที่ดิน 80 ตารางวาครับห่างจากโรงพยาบาลแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ทางเข้าทางออกสะดวกนะครับราคานี้ถือว่าคุ้มมากบ้านยังสภาพดีเหมือนใหม่อยู่เลย แล้วบรรยากาศร่มรื่นเลยนะครับด้านหน้าบ้านก็มีระเบียงมานั่งเล่นทำกิจกรรมรับลมชมวิวได้สบายๆราคาสุดคุ้มครับถ้าชอบยังไงก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมีสวยๆถูกๆมาให้เลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ด้วย มีพื้นที่เหลือๆครับจัดสวนหย่อมนั่งเล่นปลูกพืชผักผลไม้กันได้ ครับปลูกหญ้าไว้สวยงามต้นไม้ต้นใหญ่เลยครับแปลงนี้อยู่จังหวัดเลยครับอยู่จังหวัดเลยแถวแถวโรงพยาบาลเลยครับ ห่างกันประมาณ2 กิโลนะครับแปลงนี้สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยเบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ